สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ตกะกนานพระรกคัมภีร์จมในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่16พฤษภาคมพระธรรมยอนบทที่5ข้อที่1ถึง24ิพระเยซูทรงรักษาชายง่อยที่สะน้ำเป็ดสาธาที่ได้มีศาลาอยู่5ล้างแล้วมีคนป่วยมากมายและมีบ่อน้ำอยู่ตามความเชื่อของคนเดียวในเวลานั้นเนี่ยถ้าน้ำกับเพื่อมใครลงไปในน้ำก่อนจะได้รับการรักษาให้หายแต่ชายง่อยคนนี้ป่วยมา38ปีพูดง่ายๆหมด หวังแต่พระเยซูิสต์เจ้ามาหาเขาและคุยกับเขาว่าท่านอยากจะหายเป็นปกติหรือเปล่าคนป่วยนั้นตอบว่าท่านเจ้าข่าไม่มีใครเอาตัวข้าพระเจ้าลงในสะแล้วพอไปถึงคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้วพูดง่ายๆเขาหมดหวังแล้วจริงๆพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ของท่านเดินไป คำสั่งของพระองค์ชัดเจนชายที่ไม่เคยเดินได้มาก่อนเขาก็หายเป็นปกติและยกแค่ของเขาเดินไปนี่คือสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สั่งให้เราลุกขึ้นใช้แสงเป็นเกลือแสงสว่างให้กับแผ่นดินโลกเพอให้เราทำเช่นนั้นด้วยกันนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ